ในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาแกล้งพี่หวานด้วยการแปลงร่างเป็นบล็อกไม้นะครับทุกคน ซึ่งบล็อกไม้ในคลิปนี้นะครับก็คือจะเป็นอารมณ์เหมือนเออผีตานีอะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็แบบเป็นผีเจ้าที่ทุกคนนะแล้วก็คือมีอยู่มาวันหนึ่งก็มีหนูน้อยหมวกแดงคนหนึ่งมาตัดต้นไม้เราก็เลยทำการเขาเรียกว่าส่งฮอนคูไปนะครับทุกคนก็จะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยอยู่ทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนหวานอยากจะบอกว่าหวานไปสอบเข้ามหาลัยมามัน
เฮ้ยควายร้องอย่างดังทุกคนดูดิ ไอ้ไฟฉันจะฆ่าแก
ค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าเสียงหวานแบบว่าค่อนข้างจะดูง่วงนอน
ร้องดังมากใช่ไหมไปร้องไกลๆร้องตรงนั้นเลย
หรือว่าจะ drop ๆลงหน่อยหรือว่าเสียงเบาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกเอ๊ะเอ๊ะเสียงอะไรวะ อ๋อ อ๋อ เสียงแกเหรอ จะนึกว่าเสียงอะไรแต่แต่เมื่อกี้เออ
หวานน้ำกายผิด
โอ้ ยังไม่ได้ทำอะไรให้แกเลยทำไมต้องมาขวิดกันด้วยเนี่ยยี่
สมหน้าสมหน้า
มันต้องแก้แค้น ย่าฮ่าสมน้ำหน้าอ่ะอย่า
ผมขออนุญาตล่องหนก่อนแล้วกันนะครับ
อย่าทำฉันโอ้โหทุกคนมันตามมา อุ้ย เฮ้ย มันโมโหจนมันแบบมันหมุนติ้วเลยเหรอทุกคน
นี่ล่องหนแป๊บนี่เดี๋ยวพี่หวานรู้
อุ้ย อย่ามาทำอะไรฉันนะ ฉันจะบอกให้ แหม ฉันไม่ได้หาเรื่องแกก่อน แต่แกนั่นแหละที่มาขวิดฉันก่อน ฉันอุตส่าห์พูดด้วยดีๆแล้วแต่แต่ก็น่าค่ะโอ้โอ้ my god ทำไมแกถึงพาครอบครัวแกมาถึงขนาดนี้ได้เนี่ย โอ้โห นี่เราไปตีหัวหน้าฝูงมันหรือเปล่า ทำไมมันถึงมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
ผมว่าเสียงมันค่อนข้างเหมือนอึ่งอ่างมากกว่า
นี่มันต้องการจะแก้แค้นเรางั้นเหรอ
มาก
มีทางอ่ะ
มากกว่าควายนะ
นี่เฮ้ตัวนั้นก็ติดต้นไม้ห้าสมนะอ้าว
มันคือควายกลัว
สมน้ำหน้าเมื่อกี้คงเจ็บหน้าดูละสิ
กลัวกลัว กูกูกลัว
เอาละทุกคนเราก็ต้องทำการตัดไม้ก็สร้างบ้าน
มันอ่านว่าอะไรด้วย กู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 
ซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนหวานจะทำการสร้างบ้านให้จงได้นะคะ
แต่ว่ามีเยอะมากมีลูกควายเลยทุกคนสวัสดีลูกควาย
ก็คือแบบว่าแต่ละคลิปที่ผ่านมาไม่เคยจะสร้างได้สักที แต่วันนี้เราจะสร้างให้ได้ทุกคน และสิ่งที่หวานคิดไว้เนี่ยก็คือบ้านแบบว่าทรงเรือนไทยนั่นเองค่ะทุกคนแน
โอ่
ทุกคนอาจ้จะงงนะคะ บ้านทรงเรือนไทยมันสร้างยังไงเหรอคะพี่หวาน
คือหวานจะสร้างบ้านต้นไม้นะครับซึ่งผมก็จะทำหน้าที่เป็น
เดี๋ยวหวานจะทำให้ดูนะคะทุกคน
ผีต้นไม้แล้วกันเป็นแบบต้นไม้แมนอะไรเงี้ย
จึ๊บโอเคตอนนี้เราได้ไม้มาแล้วนะ
ต้นไม้แมนอะไรเงี้ยทุกคนแบบ
ขอขุดเยอะๆก่อน เพราะว่าในการสร้างบ้านแบบว่าเรือนไทยค่อนข้างจะใช้ไม้เยอะมากทุกคน
อารมณ์เหมือนกับเออผีผีอะนะ ผีตานีใช่
แบบว่าการใช้ไม้ที่เอาไปแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
ผมจะเสกตัวอะไรมาก่อกวนหวานดีนะตัวอะไรมาสามารถก่อกวนหวานได้บ้าง
บันไดใช่ไม้ที่เอาไปทำบันไดมันจะใช้ค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน มันจะเอาไปทำหลังคาทำนู่นทำนี่เยอะมากๆเลยนี่
ที่ทำให้หวานไม่ตายแต่สามารถก่อกวนหวานได้
อันนี้มันไม่ใช่ไม้โอ๊กอะต้องการแค่ไม้โอ๊กมันจะได้สีแบบว่าสีอย่างเดียวเลยไม่อยากให้มีหลายอย่างโอ๊ะทำไมตรงนั้นมันมีจิงโจ้เยอะขนาดนี้วะเนี่ย
สลามไหม สลามไม่จะก่อกวนหวานได้อยู่นะครับน่ารักด้วยหวานไม่ได้ไม่กลัวนะครับ
เสียงอะไรวะ โอ๊ะเดี๋ยวสลามไหนเนี่ย โอ๊ย เดี๋ยวนี้มันตอนเช้าไม่ใช่เหรอทำไมถึงมีสลามได้ล่ะ ปกติมันมันมันจะ spawn แค่ตอนตอนดึกไม่ใช่เหรอโอ้
ผมว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักมากทุกคนสลามเนี่ย
โอ้มาทั้งฝูงเลยทุกคนดูดิมันค่อยๆกระโดดดึงๆมา
มายคราฟแบบว่า create มาก
อุ้ยถ้าเจอสลามอย่างนี้ทุกคนอย่าไปตีนะคะ ทุกคนถ้ายิ่งตีมันจะยิ่งเกิดลงมาเยอะ
ต้องตีดิมันจะได้ตาย
โอ้ตัวนี้เหมือนจะจะฆ่าเราให้ได้เลยทุกคนไหน แกอยากลองดีใช่ไหมล่ะแกเอ้ยอะไรวะเฮ้ยเมื่อกี้จิงโจ้ช่วยเราเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้จิงโจ้ช่วยเราแน่เลยโอ้โอ้เนี่ยเกิดตัวเล็กมาแล้วเกิดตัวเล็กมาแล้วนี่ฉันไม่กลัวแกหรอกเว้ยแกก็แค่ตัวเล็กมาทุกคนจะไปตัดไม้กันแล้วก็รีบมาสร้างบ้านดีกว่าฉันขอไม้โอ๊กฉันไม่เอาไม้นี้เพราะฉะนั้นอย่าตามฉันมาเลยนะ
ตายกลายเป็นตัวผีเป็นผี เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปหาไม้โอ๊กเอง
อุ้ยเราไปต้นนั้นดีกว่าทุกคนต้นนั้นเขาจะใหญ่มากเออเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมหัวใจเหลือสองอะเฮ้ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยใครทำอะไร
พาไปหาไม้โอ๊กแล้ ว
เฮ้ย
ผีผีไม้โอ๊ก
อะไรอะอยู่ดีก็ลอยได้
ผีไม้โอ๊กอยู่ตรงนี้แล้วกัน
หรือว่า แรงโน้มถ่วง
นี่ผีไม้โอ๊ก
ของโลกใบนี้มันจะมันมันจะเปลี่ยนไปงั้นหรือบ้าไปแล้ว
เออนี่นี่
ขอใหม่สิฮึบ
ผีผีไม้โอ๊กทุกคน
ฮึบ ฮึบอันนี้ก็กระโดดเองทำไมไม่เห็นลอยเหมือนเมื่อกี้เลยอะอะไรวะทำไมตอนที่เราอยากให้ลอยมันไม่ลอยตอนไม่อยากให้ลอยมันถึงลอยแหละทุกคน
หวานจะเห็นไหมทุกคน
เออช่างเถอะแล้วก็มาอันนี้ต่อแล้วกัน
แบบมุมเนี้ย ผมว่าไม่น่าน่าจะมองไม่ค่อยออกนะครับ
จึบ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 เอ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ยเห็นเฉยอ่ะ
เฮ้ยสีเหมือนไม้เลยอะเฮ้ยทำไมไม้นั้นเหมือนคนเลยอะอันนี้ไม้อะไรทำไมรูปร่างแปลกจังเลยทุกคนไม้อะไรอะเอ้ยไม้ทำไมขุดไม่ได้อ๋อเฮ้ยนั่นมันคนนี่เอ้ยมันไม่ใช่ไม้นี่เฮ้ยอย่าทำอะไรฉันนะฉันไม่ได้
แกมาทำอะไรไหม
ฉันฉันไม่ได้ตั้งใจมามาแอบตัดไม้นะฉันไม่ได้ตั้งใจนะไม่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 เธอเป็นใครเนี่ยแกมาทำอะไรไม้ของฉันแย่แล้วทุกคนโอ้โหเราต้องต้องต้องทำไงดีเอิมเอิมฉันเปล่านะฉันเปล่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
ของฉัน ฉันฆ่าแก แกแหละ
ฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยเออฉันก็แค่ไปหาผลไม้หาอาหารเท่านั้นเองเออฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยฉันแค่ไปเดินดูแบบว่าอุ้ยต้นนี้สวยจังเลยต้นนู้นสวยจังเลยแค่นี้เอง
พวก แกแหละทำ อยากใช้พลังทุกคนเดี๋ยวผมหาพลังกับแป๊บนึงมีพลังที่เราสามารถแบบ
เออนี่ทุกคนเออเออมันจะเห็นตอนเราตัดไม้เนี่ยไม่เห็นหรอกหน้าทุกคนเราก็แอบตัดแล้วหรือเปล่าหรือว่าเราไม่ได้แอบตัดวะเออหน้ามันไม่เห็นหรอกทุกคน
ใช้ได้บ้าง เราต้องใช้พลังแบบพลังสายฟ้าทุกคน
ว่าแต่นายเถอะนายเป็นใครเนี่ยทำไมรูปร่างเหมือนไม้จังเลยอ่ะ
ก็ฉันคือต้นไม้เมน
หรือว่านายเป็นไม้ที่รูปร่างเหมือนคนหรือนายเป็นมนุษย์ไม้เหรอมันจะต้องเป็นมนุษย์ไม้แน่ๆเลยทุกคนเพราะว่าตัวมันเป็นไม้อ่ะ
ว่า ฉันเป็น
พูดมากอ้าวอ้าว
สิ่งศักดิ์
อ้าวก็แกถามอ่ะถ้าฉันไม่ตอบก็โดนหาว่าหยิ่งดิวะ
สิทธิ์ แล้วสิ่ง
ฉันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ
สิ่งนั้น
อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
จะลงทันแกเอง
เอิมโอเคฉันจะพยายามเชื่อแล้วกันนะเพราะว่าคนที่มาบอกฉันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่มีเยอะมากๆเลยแล้วสิ่งนั้นจะลงทัณฑ์แกเองฮะฉันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสิ่งนั้นจะลงทัณฑ์แกเองคืออะไรวะคือนี่แกคิดว่าแกเป็นเซเลอร์มูนหรือไงที่แบบตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอ๊ะเมื่อกี้อะไรอะสายฟ้าเหรออุ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 นี่แกมีพลังเอ้ยนี่แกมีพลังได้ไงเนี่ยเฮ้ยนี่แกเป็นมนุษย์ไม้ไม่ใช่เหรอ
ฉันบอกเลยว่ามาเยี่ยมกับฉัน
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมันกำลังพยายามจะฆ่า
ไป ไปไกลๆ
ทุกคนเราต้องหนีก่อน อย่าอย่าทำอ้ามันมันตามมาอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันเป็นแค่
ฉันจะฆ่าแก
ฉันเป็นแค่มนุษย์ตาดำๆที่ที่ไม่มีหัวนมปลายเท้าที่ไม่มีที่ไป
ฉันจะฆ่าแก ฉันจะหาพลังมาอีกเพื่อฆ่าแกนะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะแอบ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 ฮึบ ฮึบฮึบ
Lightning Lightning Ray อ่า
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนทุกคนเราต้องแอบในพุ่มไม้ฮึบ
Lightning Disc
กลมกลืนแน่ๆมันอยู่ไหนอะ มันไปไหนแล้วทุกคน
Lightning Web Lightning Hammer
อุ้ยเราหลุดพ้นหรือยังอะ
อ่ะเอามาให้หมด
น่าจะหลุดพ้นแล้วแหละ มันมันไปหรือยังวะ
เฮ้ยผมมีปีกด้วยว่ะ
ไปหรือยังอะ เนี่ยอุ้ยเสียงอะไรอะอุ้ยฟ้าผ่าอุ้ย
อืม
ฟ้าผ่าเอาไงดีมันอยู่ไหนอะ
ว่าแต่แกอยู่ไหนล่ะ
ทุกคนมันอยู่ไหนอะมันมันไปหรือยังมันไปหรือยังอันนั้นคืออะไรเอ้ยอันนั้นคืออะไรอะเฮ้ยทำไมมันเหมือนมันเหมือนค้อนทอเลยอะอ๋อ อ้าว อ้าว
เกมค้างเลยทุกคน
เมื่อกี้อยู่ดีๆเราก็เราก็ค้างไปแล้วก็ตายเกิดอะไรขึ้นวะ
เกมค้างอ่ะเกมค้างอ่ะ
เมื่อกี้ทุกคนเห็นทันไหมอะว่าเกิดอะไรขึ้นหวานได้ยินแค่เสียงฟ้าผ่าแล้วเราก็ตายอุ้ยมันคืออะไรอะเมื่อกี้หวานว่าหวานดูค้อนทองอยู่นะทำไมอยู่ดีอ้าวอ้าวแกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ฉันตายเพราะแกใช่ไหมเนี่ยอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันไม่ได้ไปตัดไม้อะไรของแกซะหน่อยนี่แกบ้าไปแล้วหรือไงมันอยู่ไหนวะอ้าวอย่ามาทำฉันนะอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะไอ้เจ้าไม้โรคจิตอย่ามาทำอะไรฉันนะฉันยังไม่ได้ไปแตะต้องไม้ของแกเลยทำไมแกถึงมาทำร้ายร่างกายฉันแบบนี้ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจนะเว้ย
แกมาทำร้ายต้นไม้ ทำไม
นี่ถึงแกจะเหมือนไม้ก็เถอะแกมาทำร้ายต้นไม้ทำไมฉันไม่ทำร้ายไหนไหนหลักฐานไหนหลักฐานอ๋อแกสินะที่ทำให้ฉันลอยขึ้นไหนหลักฐานนะไม่เห็นมีหลักฐานเลยฉันไม่ทำอะไรตอนไหนไม่ทราบแกมาพูดอย่างนี้ฉันสามารถแจ้งความเท็จได้นะเว้ยทุกคนมาดูเร็วทุกคนมาดูเร็วดูสิมีคนมาใส่ร้ายคนอื่นนะว่าไปทำร้ายไม้ไปทำลายป่าไม้ของเขาอะทุกคนมาดูสิก็แกต่อยต้นไม้ก็ต้นไม้มันต่อยฉันก่อนอะทุกคนถึงมันจะไม่จริงก็ได้ก็ต้นไม้มันต่อยฉันก่อนอะฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
ก็แก ต่อย ต้นไม้ ฉันจะประหารเธอ
พ่อแม่ฉันสอนมาว่าใครทำเราเราก็ต้องทำกลับก็แค่นั้นเองฉันจะประหารเธอเฮ้ยอย่านะอย่าประหารฉันเลยฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยไม่ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยไม่อย่ามายุ่งกับฉันทุกคนใครก็ได้ช่วยด้วยเจ้าแกะเจ้าหมูเจ้าวัวเจ้าควายทั้งหลายเอ้ยหลุดพ้นแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออมันทำไมมันเป็นทางตันโอ้ยเอาไงดีเนี่ยมันเป็นทางตันอะอุ้ยไม้ก็ไม่มีว่าจะมาอุดรูนี่ซะหน่อยเออเอาไงดีอะตรงนั้นมันก็ดักทางเราอยู่อะเอ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
ฉันจะเริ่มแล้วนะ
เฮ้ยอ้าวนี่แกจะเผาฉันเหรออย่าอย่ามาอยู่ มันคับแค้นคับคาใจอะไรกับเรานักหนาวะเนี่ยทุกคนทุกคนเหมือนว่าบ้านเรือนไทยของเราน่าจะไม่ได้สร้างอะไรทุกคนมาต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพราะเหมือนมันจะมีตัวปัญหาชอบมาไล่ฆ่าเราอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องได้ตามเรามาอีกแน่ๆเลยทุกคนเออเสียงอะไรวะเอ้ยที่เกิดมาได้ไงเนี่ย
กับแขนกับแขน บ้านเรือนไทย
เฮ้ยเมื่อกี้มาอะไรวะน่ะเมื่อกี้ว่าสายฟ้าอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยแกอย่ามาทำอะไรฉันนะเจ้าจิงโจ้ช่วยด้วยใครก็ได้แจ้งตำรวจให้ทีเพราะมันมีคนพยายามฆ่าใครก็ได้ช่วยด้วย
จิงโจ้มันไม่ จิงโจ้มันไม่ช่วยกันแล้วนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่มีทางมาไล่ฆ่าใครแบบนี้หรอกเว้ยไอ้คนที่มาไล่ฆ่าแบบนี้มันเขาเรียกว่าโรคจิตต่างหากเว้ย
สิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โรคจิตอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลงทันแกเอง
อย่ามายุ่งกับฉันนะไอ้เจ้าไม้โสโครกอย่ามายุ่งกับฉัน
อุ้ย
ฮึบฮึบ
อุ้ยจิงโจ้โดนช็อต
ฮึบทุกคนหนีลงหลุมอย่า ไปแล้วเว้ยฉันขอไม่ยุ่งกับแกแล้วเว้ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่าโอ๊ยนี่ฉันวิ่งมาไกลขนาดนี้แล้วแกยังจะมาตามพี่เหรออย่า อ่า โมโหแล้วนะ
โมโห
โมโหมากๆเลยนะเฮ้ยเอาไงดีวะเราต้องหนีไปไหนวะมันถึงจะรอดพ้นเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเราจะไปตรง creeper ถ้ามันมาหาเราอีกปุ๊บเราก็จะล่อไอ้ creeper ฆ่ามันไปด้วยว้า แต่อ๋อ อย่านี่แกผิดคิวเหรอ creeper ฉันบอกว่ารอมันมาก่อนไม่ใช่ตอนนี้อย่าโอ้ยนี่เราต้องรอจนกว่ามันจะมาใช่ไหมเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวมาให้เดี๋ยว เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้
อย่า เอ้ยมันมาแล้วทุกคนโอเคพอมันมาใกล้เราปุ๊บเราจะ creeper ระเบิดไปพร้อมกับเราปึ๊บปึ๊บเอาสิเอาสิอย่าเอา creeper ฉันไม่นะตัวเดียวที่มีอยู่ตรงนี้ไม่ ไม่ไม่จับฉันไม่ได้หรอกว้าอ่ะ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 อ้าวจับได้ไงอ่ะ
มีอะไรจะสั่งเสียไหม
ทุกคนแผนการเราพังหมดเลยอ่ะมีอะไรจะสั่งเสียไหมสั่งเสียเหรอสั่งทำไมเสียกินของเสียก็ท้องผูกสิโอ๊ยแกทำอะไรของแกเนี่ยแกคิดจะฝังฉันทั้งเป็นหรือไงอย่ามายุ่งกับฉันนะโอ๊ยโอ๊ยเวียนหัวโอ๊ยโอ๊ยจะอ้วกโอ๊ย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 ใครก็ได้โอ๊ย โอ๊ย คือทุกคนใครก็ได้ช่วยด้วยเออเออใครก็ได้หยุดมันที
อ่า
ใครก็ได้หยุดมันทีโอ๊ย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 ทุกคนโอ๊ยทุกคนอาจจะเวียนหัวหน่อยนะตอนตอนนี้มันจะตายแล้วเออเออ เออพอเถอะพอเถอะฉันไม่ไหวแล้วโอ๊ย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 ทุกคนเออปล่อยฉันไปเถอะนะ เออเออเออฉันสัญญาฉันพอแล้วฉันพอแล้วฉันสัญญาต่อไปนี้ฉันไม่ตัดไม้อีกแล้วโอ้ยโอ้ยจะตายเลยโอ้ยหายใจไม่ออกทุกคนก็ได้ช่วยด้วย
สัญญา นะ
สัญญานะเออเออสัญญาก็สัญญาต่อไปนี้ฉันจะไม่ตัดไม้แล้วก็ได้มันหมายถึง
นั้น
ในคลิปนี้นะทุกคนมันจะไม่ตัดไม้แอะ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 โอ๊ยใครยิงฉันวะอ้าวอ้าวว้า ทุกคนก็คือซอมบี้ตัวเมื่อกี้มันฆ่าไอ้เจ้าไม้โง่ๆนั่นใช่ไหมทุกคน
เอ้าไม้โง่โง่ไม้โง่โง่
ว้า ไอ้เจ้าไม้โง่ไอ้เจ้าไม้โง่เออ เมื่อกี้ก็ตายไม่ใช่หรอเอ้า อ่ะเมื่อกี้มันตายไม่ใช่หรอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนโอเคโอเคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เว้ย
เออทีนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน see you again นะครับบ๊ายบาย
ทุกคน ก็ได้ก็ได้ฉันจะไม่ตัดไม้แล้วก็ได้ฉันสัญญาฉันจะไม่ตัดไม้